เราจะไปที่มาเก๊านั่นเองครับ
แล้วทุกคนดูดิสะพานมันโคตรอลังเลยอ่ะร้านวัฟเฟิลครับและแป้งเขาทำสดๆเลยนะครับมันอร่อยมากจริงๆทุกคนข้างในเป็นไส้ครีมอ่ะทุกคนที่2ก็คือร้านหมูแผ่นเนื้อแผ่นนะครับอุ้ยแค่ทางเข้าก็สวยแล้วเหมือนในหนังเลยอ่ะเขาจะเอาแบงค์ธนบัตรนะครับมาลูบตรงเรือครับเนี่ยครับเนี่ยประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับและที่สำคัญสวยมากของจริงครับโรงแรมนี้ชื่อลอนดอนเนอร์ครับนึกว่าอยู่ลอนดอนครับนึกว่าอยู่อังกฤษอันนี้คือปารีสหรือมาเก๊า
ตอนนี้เราอยู่ที่ Hong Kong แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่มาเก๊านั่นเองครับ
เราก็ไป bus terminal ครับเราจะไปต่อรถ B4 นั่นเองครับแล้วครับทุกคนนี่ B4 ครับและนี่คือภายในรถเมล์ครับ แล้วผมก็จะเข้า Immigration นะครับด่านตรวจคนเข้าเมืองครับโอ้โหเขามุงอะไรกันเนี่ยอ๋อที่ซื้อตั๋วครับจะไปมาเก๊าครับทุกคนสามารถซื้อตั๋วได้ที่นี่เลยครับ
ทุกคนครับและนี่ก็คือตั๋วนะครับ1คน65เหรียญนั่นเองเห็นไหมครับที่เราซื้อเมื่อกี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันดีกว่าครับไปมาเก๊าแล้ว
และเราก็ไปเดินขึ้นรถกันครับ และนี่ก็คือรถที่เราจะไปมาเก๊าเนี่ยครับแล้วทุกคนดูดิสะพานมันโคตรอลังเลยอ่ะเขาสร้างได้ไงอ่ะ ถึงแล้วครับทุกคนอันนี้คือท่ารถมาเก๊านี่เองครับและเราก็ขึ้นไปชั้น2เลยครับ
ถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองที่มาเก๊าแล้วนะครับใหญ่มากเลยให้ดูครับ โอ้โห
ความรู้สึกอารมณ์เหมือนอยู่ Hong Kong นะครับคล้ายๆกันเลยครับทุกคนสังเกตเห็นมีภาษาโปรตุเกสด้วยและนี่ก็คือโรงเรียนครับ
The Londoner welcomes you.
มาทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไทยปาฟู้ดสตรีทนะครับมาถึงมาเก๊าแล้วก็ต้องลองกินชาดูก่อนนะครับทุกคนอ่ะงั้นก็ลอง test เด็กมงชาไปก่อนเลยครับคือชามะนาวนั่นเองครับเจอน้องถ่ายกลับอีกอะไรกันครับเนี่ยผมน้องไปหนึ่งกลุ่มยิ้มใหญ่เลยโอ้โหพระเจ้าช่วยลืมบอกไปร้านนี้ไม่แพงครับมาครับทุกคนแล้วเรามารีวิวกันดีกว่ารสชาติไม่หวานนะครับแล้วก็หอมมะนาวสดมากเลยครับดีมากลองดูครับ ไปต่อเลยครับคราวนี้จะไปเจาะแต่ละร้านว่าเป็นยังไง เราก็เริ่มเดินไปเรื่อยๆทีละร้านดีกว่าครับเริ่มร้านแรกเลยครับร้านวัฟเฟิลครับและแป้งเขาทำสดๆเลยนะครับโอ้โหน่ากินมากเลยครับแนะนำเลยครับร้านนี้ครับทุกคน ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับอ๋อไปต่อครับอย่าหยุดครับและร้านที่2ก็คือร้านหมูแผ่นเนื้อแผ่นนะครับ แม่ค้าให้ชิมด้วยโอ้โหโดนตกแน่นอน หยิบเข้าไปครับอันนี้เป็นหมูครับผมลองชิมเข้าไป กินเข้าไปโอ้โหรู้สึกว่าโดนตกแล้วครับโดนตกแล้วครับโดนตกแล้วเดินไปจ่ายตังค์แบบงงๆจ่ายเงินครับโอ้งงเลยจ้าและนี่ครับโอ้โหได้มาแล้วครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้อร่อยนะครับแนะนำเลยนะครับร้านนี้และร้านที่3ครับนี่ผมแนะนำมากอันนี้ผมชอบมากเลยทุกคน มันอร่อยมากจริงๆทุกคนข้างในเป็นไส้ครีมอะทุกคนและมันหอมนมมากทุกคนและไม่หวานที่สำคัญคือไม่หวานทุกคนมันกลมกล่อมมากเลยกำลังดีอ๋อที่สำคัญอ่ะ28 เหรียญนะทุกคนและผมแนะนำร้านนี้ครับร้านอาหารไทยครับนี่ครับเราเดินมาถึงหน้าร้านแล้วโอ้โหมีขายข้าวมันไก่ด้วยทุกคนดูเมนูครับเหมือนเมืองไทยเลยและที่สำคัญคือร้านนี้ราคาไม่แพงครับมาเข้าในร้านกันครับนี่คือเมนูแรกครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสครับโอ้โหรสชาติเหมือนเมืองไทยเลยอันนี้คือชาดำเย็นครับทุกคนเหมือนเมืองไทยเลยรสชาติดีมากครับทุกคนและนี่คือข้าวมันไก่ครับอร่อยมากนี่เหนียวนุ่มมากข้าวก็หอมนี่คือทอดมันกุ้งครับกินเข้าไปกุ้งเบลเลอร์เลยครับ
ทุกคนครับ แล้วเมื่อเราเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเจอร้าน แต่ว่าไม่ได้เยอะมากครับ แต่มีร้านเบอร์เกอร์ มีร้านกาแฟเนี่ยครับ เป็นร้านเสื้อผ้าเลยนะครับ เป็นแนว street นะครับ จะมีเป็นร้านเบอร์เกอร์ อันนี้ร้านคาเฟ่นะครับ เข้ามา นะครับ บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ สวยมาก
ผมไปที่ที่2ดีกว่าครับโดยการนั่งแท็กซี่ไปนั่นก็คือไปวัดอาม่านั่นเองครับพอมาถึงโอ้โหเจอสถานที่สวยงามมากครับหูยแค่ทางเข้าก็สวยแล้วเหมือนในหนังเลยอ่ะ
นายอย่าโม้มากเดินเข้ามาดีกว่า โม้จังเลยอ่ะโอ้โหพระเจ้าช่วย
นี่ครับเข้ามาข้างในจะเป็นธูปครับอะไรแดงๆอะไรแดงๆเข้าไปดูหน่อยดิต้องบอกก่อนนะครับวัดนี้จะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานกับการเงินนะครับโหธูปเต็มเลยครับโอ้เห็นแวบๆครับคืออะไรอ่ะอ๋อเจ้าแม่กวนอิมก็มีครับมาขอเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานนี่ครับซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับด้านข้างจะเป็นเตาครับเตาอะไรก็ไม่รู้ครับพระเจ้าช่วยขายของที่ระลึกครับมีหลากหลายมากครับทุกคนนะนี่ก็คือสายมูที่ทุกคนต้องไม่พลาดนะครับนี่ครับเขาจะเอาแบงค์ธนบัตรนะครับมาลูบตรงเรือครับเนี่ยครับเนี่ยแต่ที่ผมชี้ให้ดูนะครับเขาจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินให้เงินไหลเงินดีขึ้นและนี่อะไรก็ไม่รู้ผมนึกว่าสุ่มไก่พระเจ้าช่วยทางอะไรก็ไม่รู้ครับใหญ่มากเลยครับทุกคนไหนๆผมก็มาแล้วผมมาขอไหว้สักทีนึงครับ ไปกันต่อครับทุกคนดูรถเมล์ครับโอ้โหเดี๋ยวดูรถเมล์เมืองไทยโอ้พระเจ้าช่วยมาครับอันนี้คือซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับและที่สำคัญสวยมากของจริงครับนี่ขนาดผมไปวันธรรมดาครับนักท่องเที่ยวเยอะมากแน่นมากครับโอ้โหคนจีนเยอะมากครับทุกคน
และนี่ก็คือด้านในครับทุกคนเดินมาโอ้โหคนเยอะมากจริงๆครับ เยอะจริงๆครับทุกคน อันนี้คือสภาพด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือบันไดทางขึ้นไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่านะครับทุกคน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงแรมดีกว่าครับโรงแรมนี้ชื่อลอนดอนเนอร์ครับนึกว่าอยู่ลอนดอนครับนึกว่าอยู่อังกฤษ
อันนี้คือปารีสหรือมาเก๊าเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
และนี่ก็คือวิวข้างโรงแรมครับมองไปทางไหนก็สวยมากเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หอไอเฟลเดอะปาเลเชียนนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นทั้งโรงแรมเป็นทั้งหอไอเฟลและที่สำคัญคือสามารถดูวิวได้360องศาที่ชั้น 7 นะฮะใครมาที่มาเก๊าเนี่ยแนะนำเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะฮะแนะนำเลย
และนี่ก็คือชั้นขายตั๋วนะครับ และนี่ก็คือด้านนอกครับโอ้โหวิวอย่างสวยอะ่ะ นี่ครับมีพวงกุญแจนึกว่าอยู่เกาหลี และนี่ก็คือวิวตอนกลางคืนนะครับในภายในโรงแรมครับสวยมากจริงๆครับ
จริงมาเก๊ามีหลายที่มากทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน โอ้โห80% 90% เลยทุกคน ไม่ค่อยเห็นคนไทยเลย น้อยมากเลยนะ คนไทยมาเที่ยวอ่ะ ทุกโรงแรมอ่ะ แม่งมีคาสิโนหมด แล้วเปิด 24 ชั่วโมงแล้วนะ เขาจะให้ดูบัตรประชาชนดูพาสปอร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็เอาบัตร Hong Kong ไปคนจีนอ่ะเขามาเที่ยวกันใช่ไหม แล้วก็มาเล่นคาสิโนกันอ่ะ บางคนแต่งตัวธรรมดามากเลย ถึงบอกไงทุกคนว่าอย่าตัดสินนะคนที่ภายนอกเว้ย บางคนนะใส่รองเท้าแตะใส่ ชุดธรรมดาเลยเหมือนแบบไม่ค่อยมีตังค์เลยนะ เล่นทีตาละหมื่นเหรียญตาละแสนเหรียญอย่างเงี้ยหมื่นเหรียญก็45,000แสนเหรียญก็450,000เล่นเสร็จเสียเล่นเสร็จเสียก็ไม่รู้สึกอะไรเดินออกงงเลย เชี่ยแล้วก็พูดภาษาเป็นภาษากวางตุ้งส่วนแมนดารินอ่ะก็ใช้ได้เหมือนกัน โรงแรมทุกโรงแรมอาจจะมีห้างในตัวเนี่ยครับ เดอะเวเนเชียนแล้วนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยโรงแรมมันจะอยู่ติดกันเลยข้ามสะพานข้ามมาข้ามมาหมดเลยครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นใช่ไหมครับผมเป็นแต่คนรวยผมนี่คนจนแล้ว ทำตัวยากนะพระเจ้าช่วย เนี่ยแล้วด้านหลังเนี่ยที่คนไทยชอบมาเที่ยวที่มาพายเรือกันอ่ะ แต่จะให้ดูความอลังการในด้านหลังผมจะเป็นคาสิโนนะครับแต่ว่าเข้าไปถ่ายไม่ได้เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นคาสิโน เดี๋ยวจะให้ดูทอง Hong Kong โอ้เบลเลอร์เลยใหญ่มาก เนี่ยทุกคนอันนี้คือคาสิโนนะแต่เข้าไปถ่ายไม่ได้นะเห็นไหม เนี่ย เขาจะเล่นกันข้างในแบบเต็มไปหมดเลย แล้วดู reception เขาดิ เชียร์มีแต่คนรวยคนจนอย่างผมมีสิทธิ์ไหมเนี่ย